สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ พระที่ท่านเห็นอยู่นี้คือพระนางพญาเข่าตรงมือตกเข่านะครับพี่น้องครับ เราจะดูว่าพระนางพญาเข่าตรงมือตกเข่าหรือไม่เราก็ดูมือขวาขององค์พระท่านนี้ครับ จะวางพาดล้ำลงมาจนถึงด้านล่างเห็นไหมครับ นี่คือ เอกลักษณ์ของเข่าตรงมือตกเข่าพี่น้องครับ ส่วนอย่างอื่นเอกลักษณ์ของพิมพ์เข่าตรงนั้นก็จะมีท้องป่องนะครับ ท้องจะป่องเป็นลอนแบบนี้ครับ เกศจะตรงครับพี่น้องครับ ใบหน้าจะหนาใหญ่ บางองค์จะมีหูตากระพริบครับ แล้วก็แขนซ้ายกางออกเล็กน้อยกอดตวัดรัดลำตัว และก็มีเส้นเข่าตรงนี้ครับ เส้นเข่าตรงตรงไหนตรงกลางนี้นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นลักษณะของการปาดนะครับ การปาดแล้วก็มีรอยครูดของเม็ดมวลสารเป็นค้างอยู่บ้างเป็นร่องบ้างนะพี่น้องที่รักครับ ทั้ง3ด้านเห็นไหมครับ ทั้ง3ด้าน และที่สำคัญที่สุดรอยครูดนี้ จะต้องไม่เหมือนกันแม้แต่องค์เดียวนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเม็ดกรวดเม็ดทรายเม็ดแร่นี้จะปรากฏอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าเหมือนกัน ให้วางเลยนะครับ และด้านหลังก็จะเป็นเอกลักษณ์ของพระนางพญานะครับ ก็คือมีพื้นที่สูงสูงต่ำต่ำจากการกด มีรอยนิ้วมือโบราณ มีรอยตาปุ่มตาป่ำและก็มีขอบปิ้นพี่น้องที่รักครับ นี่คือเอกลักษณ์พุทธศิลป์ของพระนางพญาพิมพ์เข่าตรงมือตกเข่าองค์นี้ครับ พี่น้องที่รักครับ